อันนี้ จะมาถามเรื่อง โอ้วันนี้ออกจากเอารถไถไปลากกำแล้วไม่พอยัง ยังต้องเจอคุณลุงเปียกมามาด้วยเนี่ยลุงเปียก ดูนะครับรถไถนี่มันลากกำดีเนาะ
ดีดีดีรักกรรมดี
ได้แต่ได้แต่หัวเราะมันดีเอาไปลากกำมาโอ้โหแกก็มาเสียนะครับนี่ดูแกกำลังจะเติมน้ำมันเครื่องเนี่ยดูนะครับเนี่ย คือเอารถไถคันนี้แหละครับไปจับกำจับปลามาเมื่อวานนี้ได้ปลาช่อนตัวละสามกิโลมาต้มกินแล้วเมื่อเมื่อเช้าเนี่ย โอ้ตัวใหญ่จริงๆปลาชะโดด้วย ลุงเปียกว่าเอาไปลากทุกทุกครั้งนี่ดีเนาะ แต่ว่าน้ำมัน
ดีดีดี
แต่คนเอาเงินนี่เป็นเมียเนาะไม่ให้ไม่ยอมเติมน้ำมันให้เราเนาะ โอ้รถไถนี่คูณนะนี่หาเงินเก่งด้วยดูนะครับเนี่ย รถไถนี่โอ้ตอนแรกเสียมาซ่อมคาร์ดด้วยนี่คาร์ดมันนี่ตรงนี้เขาเรียกคาร์ดนี่ เห็นไหมครับคาร์ดมันเสียแกมาทำเสร็จพวงมาลัยก็สวย รถรุ่นนี้ออกมาปีเท่าไหร่ครับลุงเปียก ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักรบแบบคล้ายๆเหมือนทรงกัปปะทรงกับทรงทรงทรงกัปปะทรงอะไรเนี่ย